ช็อกอยู่ประมาณ สามสี่ วันว่า เฮ้ยแกเขาเป็นลูกประธานบริษัทนะอะไรเงี้ย
Because life is test. I'm pretty sure you, you're into me because of my personality, the way I am.
Get in. Innovation, here to conquer the nation. Just come along and get right in. This is how it's done. Come on, we've already begun. Now keep your arms out to your sides and move them in a circle. That's right, just like that. Mm, you're steaming up, better get them hips moving. Here we go, look out. Yeah, we gotta take it slow, baby. We got a long way to go. Oh, let's dance the choo-choo, baby. We'll be swinging all night. Yeah, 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 it's the choo-choo, baby. We'll be dancing until the morning light. Choo-choo, choo-choo. It doesn't
ชื่ออุ้มค่ะ ชื่อจริงสรันรัตน์ตีเดชาค่ะ อายุ สามสิบเก้า อาชีพเซลล์ค่ะ แล้วก็แฟนค่ะ
Yeah, I'm Sebastian, I'm twenty-nine, I'm from Italy, and I'm working in a cleaning company, and it's uh, actually a family business, family company.
เราพบกันที่แอป โอ เค ซี ค่ะ ว่าเป็นแอปเดทอะไรเงี้ยค่ะ หาคู่ แล้วก็ทำไมถึงชอบฝรั่ง เพราะว่าหนึ่งสเปคเราตัวเราเองเนี่ยคือสเปคฝรั่งอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่สเปคคนไทยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยชอบรูปร่างหน้าตาฝรั่งอยู่แล้วเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากได้แฟนฝรั่ง แล้วก็ สายฝอมานานแล้วค่ะ เราก็ประทับใจในความเสมอต้นเสมอปลายของเขานะคะ ที่เขาบอกว่าจะส่งดอกไม้ให้ทุกวันก่อนที่จะมาไทยเขาก็ทำจริงๆส่งให้ทุกวันตลอดสามเดือนไม่มีวันไหนเว้นว่างเลยนะคะ นั่นก็คือทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย เอ่อ ผู้ชายคนเนี้ยจริงใจเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ แล้วก็เขาก็ใส่ใจรายละเอียดกับคนในครอบครัวของเรา พ่อแม่พี่น้องหรือแม้กระทั่งลูกสาวเราเขาก็แคร์เรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย แคร์เราจริงๆ แล้วก็รักเราจริงๆค่ะ ก็บอกเขาไปก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าเราอ่ะค่อยๆมาช่วยกันสร้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารวยจนมันก็ไม่สำคัญนะคะแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าเรารักกันไหมนิสัยตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่าเราก็บอกเขาว่าเออไม่เป็นไรที่รักอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันสร้างก็ได้ถ้าเคยอยากมาทำงานที่เนี่ยฉันก็พอมีเพื่อนที่เป็นฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวช่วยหางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช็อกค่ะก็คิดว่า ก็ ส่งข้อความไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ช็อกอยู่ประมาณ สามสี่ วันว่าเฮ้ยแกเขาเป็นลูกประธานบริษัทนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่า แล้วแล้วเราถึงค่อยไปดูไปดูโปรไฟล์เขาอะค่ะดูว่าเอ้ยเขาเขาจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเขาจะหลอกเราให้เราดีใจแล้วเขาเขายังไงอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกช็อกนิดนึงอะค่ะก็ไม่นิดนะคะก็ประมาณ สามสี่ วันแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีเพราะว่า เราก็เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเราเราไม่ต้องมีเหมือนกับว่าความกังวลเครียดในเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้มาเป็นภาระเราหรือว่าเราไม่ต้องมันก็ทำให้ไลฟ์สไตล์กับชีวิตเนี่ยมันก็รีแลกซ์ขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเครียดมากด้วยค่ะเพราะว่าช่วงช่วงนี้โควิดมันก็รายได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Because life is test. You need to learn. If you want to survive in the life, you need to test and be tested every single second of your life. No, I'm joking. Um, I'm kidding. Uh, because um, I want to make sure that you're going to fall in love with, like, for me, for my personality, the way I am, and not because my lifestyle. Because, you know, in generally, especially right now, you know, in these days, a lot of girls, it's easy that they fall in love for the lifestyle of a man and not really for what they feel, for the emotion and what they've been catch or not for someone else. So yeah, I just want to make sure one hundred percent that you fall in love for me as a person. And when I uh, realize that, and I, I feel like, okay, I'm, I'm pretty sure you, you're into me because my personality, the way I am.
ช็อกค่ะก็ไม่คิดว่าจะดังแล้วก็ ไม่คิดว่าจะมียอดวิวถึงสามล้านกว่าวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อึ้งกันไป วันหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะทำไม คนให้ความสนใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็กะจะทำคลิปเก็บไว้ดูกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นที่สนใจของ คนไทยอะไรเงี้ยค่ะกับคนโลกโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกคำอวยพรที่ ส่งกำลังใจมาให้เราสองคนอย่างนี้ด้วยค่ะ สำหรับตัวอุ้มเองเนี่ยก็คิดว่ามันก็มีจริงค่ะมันก็ทำให้ เราสามารถทำความรู้จักกับคนอีก เอ่อเหมือนกับว่าอีก อีกฝั่งหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันก่อนที่จะเจอกันอย่างเงี้ยค่ะใน ความรู้สึกของอุ้มเองเนี่ยก็เชื่อว่ารักออนไลน์มีอยู่จริง ในสมัยนี้นะคะเหมือนก็ทำให้คนสองคนจากอีกขั้วโลกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของโลกเนี่ยเข้ามารักกันแล้วก็ศึกษากันได้ ถ้าสมมุติว่า เขาไม่ สามารถวิดีโอคอลได้อะไรเงี้ยค่ะถ้าเขาหยอดคำหวานมาพิมพ์ไทยค่ะก็คือก็ระวังสแกมเมอร์เขาจะให้ส่งของมาให้เขาบอกว่าเขาจะส่งของมาให้เราแล้วเราจ่ายค่าภาษีอะไรเงี้ยค่ะก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะเพราะว่าตอนนี้สแกมเมอร์เยอะมากนะคะ ถ้าจะเลือกใครหรือว่าคบใครเนี่ยก็ควรจะวิดีโอคอลเยอะๆขอเขาวิดีโอคอลนะคะมันเป็นใบเบิกทางที่เราจะ เหมือนว่าศึกษาหรือว่ารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะยังไงขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในรักออนไลน์นะคะ
ขอท้านะคะ ขอท้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ เอาอายุไว้บนหัว แล้วก็พร้อมกับใช้แอปนี้นะ
ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องเราซาร่าแล้วก็เซบบ้าค่ะเดี๋ยวก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับรักออนไลน์แล้วก็สายฝออย่างเงี้ยค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะบ๊ายบาย
Bye bye.
บาย
Finish.